หากคุณกำลังหาซื้อ gaming gear ของดีราคาไม่แพงต้องที่นี่เลย gaming.in.th ส่งเร็วตอบไวคนไทยใช้ทุกคนน่ะบอกเลย
มาซื้อกันได้ที่ gaming.in.th นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมลิงก์อยู่ด้านล่างนะ จอยแท้ คุณภาพดี ราคาถูก ส่งเร็วทันใจ ของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่ม ต้องที่นี่เลยฉลามช็อป ลิงก์ใต้คลิปครับผม ลุย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Watafak นะครับวันนี้นะฮะโปรแลกเชลมาแล้วนะครับ200 บาทนะครับก็จะได้การ์ด1ใบแค่นั้นเองนะฮะเป็น EC Base 10นะครับผมบวก5เลยทีเดียวนะแล้วก็ในนี้จะมี World Legend ด้วยนะครับ World Legend เนี่ยจะเป็นบวก1นะฮะก็น่าจะคุ้มอยู่มั้ง200 บาทได้บวก5 EC นะถ้าเกิดบวก5โดเบลอะไรงี้ออกถือว่ารวยเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดได้แบบ World Best ตัวกากๆอะไรเงี้ยโดโนแมนหรือว่าบาย่าอะไรเงี้ยไม่รู้มันจะล็อกหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเห็นคนบอกว่าได้ซีแมนกันเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคลุยเลยฮะถ้าได้บวก5 EC เนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะดีกว่าได้ World Best กากๆเอ้ย World Legend กากๆนะครับผม ก็วันนี้หลายใบนะครับผมไปเลยด้วยความรวดเร็วใบแรกกดไปฮะยังไงซีแมนออกด้วยโอ้โหเขาบอกว่าซีแมนออกเยอะมากนะฮะก็ไม่คิดว่าจะได้ซีแมนจริงๆนะไปดูนิดนึงไหมมีซีแมนนี่มันมีขายกี่ตัวฮะ ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่านะครับโอ้โห80กว่าตัว180กว่าล้านละชิบหายละซีแมน ใบแรกฮะ โอเคไปดูกันที่ ID ต่อไปครับผมมาอยู่กับ ID ที่2นะฮะก็ ID นี้มีการ์ด World Best ให้เราเปิดด้วยนะฮะเริ่มกันที่อันนี้เลยฮะแลกเชลนะครับผมบวก5 EC นะฮะ ซีแมนมาอีกไหมเนี่ยมาลุยเลยฮะนับนิดนึงครับผม3 2กดไปครับซีแมนไหมเอ้ยโอ้โหโอคชา400ล้านโอคชาว่ะก็ถือว่าโอเคนะ200 บาทได้400ล้านครับไปดูโอคชานิดนึงนะมันมีขายกี่ตัววะเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้ราคา World Legend เนี่ย ลดลงมากมายนะครับนี่ฮะโอ้โห70กว่าตัว ราคา400ล้านลดลงมาเยอะเหมือนกันนะต่อไปฮะการ์ด World Best นะฮะไม่ได้เปิดนานมากนะครับผมกดเลยฮะขอตัวเลสโอ้ย ไอเชี่ยโด 3,900 ล้าน โด World Best เอ็ดเคมาได้ไงวะ นี่ผมกดแบบว่าไม่นับไม่เหี้ยอะไรเลยครับแบบว่าอยู่ดีก็กดไปงั้นน่ะโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด World Best มาว่ะ โคตรคุ้มค่าครับผม โคตรเอาเรื่องอ่ะเกิดมาไม่เคยจะเปิดได้คุ้มอะไรขนาดนี้โรนัลโด World Best ครับผมน่าจะแพงสุดแล้วมั้งใน World Best นะฮะ ก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันนะครับสวัสดีครับ bye ฮะก็ช่วงนี้ราคา World Legend ก็น่าจะลงมาเยอะหรือเปล่า ดูกันนิดนึงฮะอยากรู้เหมือนกัน โอ้โหถือว่าดีนะถือว่าดีครับ World Legend ลดลงไปเรื่อยๆนะฮะพวกเปาเลต้าพวกฟาวเลอร์อะไรเงี้ยควรจะแบบ ไม่ถึง200ได้แล้วนะไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับแต่โนแวนยัง300อยู่เลยถือว่าแพงอยู่นะจริงๆลาลาส บาย่า170เชลลิงแฮม580ฟาวเลอร์300กว่าลงมาเยอะพอสมควร พอเลต้าไม่ถึง300แล้วฮะช่วงนี้ โอ้โหลิมาเน่นก็ยังราคาพอๆเดิมอยู่นะ ลิมาเน่นทำไมลิมาเน่นมันไม่ค่อยมีคนขายเลยวะ หรือว่าแบบว่ามันไม่ค่อยออกไปช่วงที่แล้วแล้วใช่ปะ โอ้โหเดบงเดบัวอะไรเงี้ย โอ้ซีแมนบอกเลยออกบ่อยนะฮะมันล็อกหรือเปล่าวะ ซีแมนนะฮะตัวที่ผมเปิดได้นะขายเยอะมากครับแล้วก็โอโคชานะฮะมันล็อกไว้2ตัวนี้ป่าวะ ดูเบเม่อีกตัวเขาบอกเบเม่ออกเยอะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเบเม่ 30 กว่าตัวฮะ ก็ไม่รู้ล็อกจริงเปล่านะเพราะว่าบางตัวมันก็ไม่ได้เยอะนะ ก็ไม่รู้ว่ามันล็อกได้หรือเปล่านะไม่น่าล็อกมั้งประมาณนี้ฮะ